ที่สองของชาติแหใหญ่วันที่สองเดือนนี่อย่างนั้นเดือนมิถุนาแต่
สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่บ้านหนอง
ห้วยจึงปึ้งบ้านหนองที่สอนหมู่ที่ห้า
ห้วยจึงปึงบ้านหนองทิศสอนหมู่ที่ห้าตำบล นาเชือก
นาเชือกอำเภอนาเชือก
อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ
จังหวัดมหาสารคาม ครับ
ห้วยจึงปึง
แมนครับ
บ้านหัวหนองหนองทิศสอนปลายังครับปลาชนิดปลา
ปลา ปลาชนิดปลาทุกชนิดปลาครับปล่อยปลาบึกหกสิบห้าตัว
ปล่อยปลาบึกหกสิบห้าตัวหนองประมาณกี่ปีครับ
หนองตัวนี้น่าจะอยู่ที่ ปลาเก่ามันก็เหลือเยอะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ลงสองปีแล้วครับ
ได้ลงสองปีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
น้องนี่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ
ครับ เป็นที่ประจักษ์ใช่ครับแมนครับ
วันที่สองทีมงานชาติแหใหญ่อัตราค่าบริการเท่าไหร่ครับ
ชาติ สี่สอง
สี่สองหมายความว่าแหแพ
แพ้สี่ร้อย
สี่ร้อยฝั่งสองร้อยบ่จำกัดพื้นแหนะครับเนาะ
ฝั่งสองร้อย บ่จำกัดพื้นที่กว้างยี่สิบไร่ครับ
บ่จำกัดพื้นที่ กว้างยี่สิบไร่นะครับ
พื้นที่ยี่สิบไร่ น้ำลึกอยู่ประมาณสองเมตรยี่สิบถึง
สองเมตรยี่สิบ
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ
ครับ
อ่าบัดนี้สะดุ้งบ่รับเนาะ
สะดุ้ง ยัง ยังไม่รับครับ
สะดุ้งยังไม่รับนะครับ
ครับ
ก็ฝากนะครับทีมงานชาติแหใหญ่นะครับชาติแหใหญ่เจี๊ยบนาเชือกนะครับ
เจี๊ยบนาเชือก แล้วก็ช่างตันนาเชือกครับ
ช่างตาลนาเชือกนะครับอันนี้กับทีมงานคุณภาพครับจัดลงหนองหลายมองหลายบอนนะครับ พี่น้อง
ครับ
นะครับสนใจนะครับ วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ที่บ้าน หัวหนองหนองที่สอนนะครับ
ครับ
ห้วยจึงปึงนะครับห้วยจึงปึง
ไม่จึงปึง ไม่จึงปึง
หัวหนองหนองที่สอน
ครับ
ตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ
อ่า ติดต่อได้นะครับอ่าที่มีการ ตอนนี้มีการโพสลงไปครับ
โพสแล้วครับโพสแล้ว
โพสลงไปที่กลุ่มไหนเนี่ยครับ
โพสแล้วของเจี๊ยบนาเชือก
อ่าของพี่เจี๊ยบนาเชือกครับก็ติดต่อได้นะครับโอ้ยมีเบอร์ป่ะครับ
แล้วครับ โพสลงทุกกลุ่มแล้วครับ
มีเบอร์ป่ะได้เป็น
เบอร์
จำจำเบอร์เจ้าของได้ป่ะ
เบอร์เจ้าของมันจำได้แต่ว่าไอ้เบอร์ที่โพสนี่ของเจี๊ยบนาเชือกมีอยู่ครับ
อ๋อของเจี๊ยบนาเชือกนะครับอ่าพี่เจี๊ยบนาเชือกอ่าพี่น้องที่เบิ้งคลิปนี้แล้วนะก็คงจะติดตามกันดีนะครับเจี๊ยบนาเชือกนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มอ่าลงแหจับปลานะครับเสียนแหตกปลาพิจารณาน้ำจืดอ่าลงปลาลงเสียนแหจับปลามหาสารคามภาคอีสานลงเบิดทุกกลุ่มนะครับทุก
ก็จำไม่ได้
อ่าทุกกลุ่มนะครับ พี่น้องก็
แชร์ทั้งหมดทุกกลุ่มครับ
อ่าก็เบิ้งได้หรือว่าติดต่อสอบถามอยากจองป้อม สอบถามละเอียดปลานะมาได้ครับสองมิถุนายนนะครับอ่ามีเวลาค่อนข้างหลายอยู่นะครับฝากด้วยครับ
ของเจี๊ยบนาเชือกครับ
ของเจี๊ยบนาเชือกทีมงานช่างตาลชาติแหใหญ่นะครับสองมิถุนายนครับหวยจึงปึงเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม